คลิปนี้เนี่ยผมทำเพื่อไรเดอร์นะครับหรือว่าคนที่ว่าขับรถพวกส่งอาหารพวกขับรถบิ๊กไบค์อะไรต่างๆนะครับ แต่อันนี้ปัญหาเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าโทรศัพท์มันร้อน ทีนี้ผมหาแบรนด์แพงๆนะเหมือนมอเตอร์วูฟอะไรแบบเนี้ยที่จับโทรศัพท์แต่มันไม่มีร่มนะ มันไม่มีร่มมาให้นะครับ มันจะมีแค่แบรนด์ถูกๆนะที่มีที่ใส่ร่ม เนี่ยครับเราใส่ร่มตรงนี้นะแล้วก็ เราก็ขันแน่น ไอ้ร่มตัวเนี้ยมันมากันแดดได้ระดับหนึ่งให้โทรศัพท์ไม่ร้อนนะ แต่อันเนี้ยปัญหาของมันก็คือมันไม่ทนนะฮะเห็นไหมมันหัก อันนี้อันที่สองนะครับที่ว่ามันไม่ทนแต่ตัวเนี้ยมันทนอยู่มันยังใช้ได้ที่ใช้ไม่ได้คือตัวนี้หัก แต่ผมอะอยากได้ตัวนี้แล้วก็ร่มเอาไว้ใช้อยู่ ทีนี้ผมก็ไปหาในในแอปในแอปม่วงแล้วก็แอปส้มนะฮะไปหามาจนเจอตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีร่มอีก แต่ผมไปไปเจอปัญหาก็คือตัวนี้นะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ทนฮะตัวล็อก ตัวล็อกเนี่ยมันจะไม่ทนขี่ไปแล้วล็อกมันหลุดโทรศัพท์ปลิวหายมั่งก็มีนะฮะที่ว่ารีวิวกันในในแอปที่ว่าเราซื้อมานะครับ ทีนี้ผมก็เกิดความคิดว่าเอ๊ะมันถ้าเราเอาตัวนี้นะ คือตัวเนี้ยไอ้ตัวจับมันไม่ค่อยทนใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยทน แต่ขามันทนส่วนตัวนี้นะ ขามันไม่ทนแต่ตัวจับมันทนแล้วก็มีร่มด้วย ผมก็เลยซื้อมาทั้งสองค่ายครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆก็เอาไป renovate ดูนะครับเอาไปแบบเอาไปเขาเรียกอะไรอะเอาไป ประกอบกันดูผมก็ลองแล้วมันได้ผลนะผมก็เลยมาอยากอยากจะมาบอกบอกต่อเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ว่าทำอาชีพขับ GrabFood ขับพวกส่งอาหารค่ายต่างๆอะไรประมาณนี้ครับพวก touring บิ๊กไบค์แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมาประกอบไปดูมันใช้ได้จริงๆครับมันทนด้วย คือเราเอาตัวนี้ออกไปเลยเราสั่งตัวนี้มาเป็นชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ไอ้ตัวเนี้ยเราไม่เอาตัวจับแต่เราเอาไว้ฉุกเฉินได้เผื่อเราใช้เวลา ไม่ออกแดดกลางคืนนะมันก็มันก็ทนอยู่นะฮะมันก็ทนอยู่ ราคาทั้งสองก็ไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับไม่เกินสองร้อยไม่เกินสามร้อยนะ ตัวเนี้ยมันคลายมันหมุนแล้วมันคลายเห็นไหมมันไม่ได้เป็นสปริงนะฮะมันไม่ได้เป็นสปริงแบบดึงๆเหมือน ไอ้พวก ถูกๆนะมันก็ทนอยู่อะแต่ผมอะจะไม่ใช้ ผมเอาตัวนี้ออกไปเลย ผมจะเอาแค่ตัวนี้แล้วก็ส่วนนี้ผมก็ไม่ใช้อีกผมจะเอามาประกอบกับตัวหน้านี้นะนี่วิธีก็คือถอดเลยครับ ถอด ถอดตัวนี้ออก เดี๋ยวผมโฟกัสกล้องแป๊บนึง อ่า ลบโอเค อ่ะเราถอดตัวนี้ออก อ่าโอเค พอถอดออกแล้วมันจะเป็นชิ้นแบบนี้ฮะสามชิ้น สี่ชิ้นห้าชิ้นเนี่ยเยอะไปหมด ไอ้สองตัวเนี้ยเราไม่ใช้ สองตัวนี้เราวางเลยเราใช้แค่ตัวนี้หนึ่งแล้วก็ตัวนี้สองนะครับแล้วก็อันนี้สาม ทีนี้เราวางไว้ก่อนเราก็มาถอดตัวนี้ตัวนี้ขามันพังใช่ไหมเราจะเอาขาตัวนี้มาใส่มันใส่กันได้จริงๆนะฮะเราก็ถอดเลย มันทนด้วยมันมันโอเคมันได้ผล ถอดอ่า สองชิ้นนี้เราไม่เอา สองชิ้นนี้มันพังไปแล้วเราก็วางเลย ทีนี้มันเหลือแค่นี้เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเพราะว่าเราตัวผู้ตัวนี้มันเข้ากับอันใหม่ที่สั่งมาได้พอดีเลยนะ เราก็มาประกอบเลยขั้นแรกก็เอาอันนี้ใส่ไปก่อนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกหมุนซ้ายหมุนขวา มันใส่กันได้พอดีเลยเนี่ย นะครับ มาใส่แล้วทีนี้เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยใส่ไปให้มีน็อตนะใส่ไปข้างใน เนี่ยแล้วก็มาประกอบเลย อันนี้ก็ขันเข้ากับ ไม่ยากครับง่ายง่ายมาก แต่เวลาขันเนี่ยต้องแน่นนิดนึงฮะแน่นนิดนึงเราต้องหมุนนะหมุนแล้วก็เราจับแล้วก็เราขันไปทั้งรุ่นแบบนี้ฮะแล้วก็หมุนกลับมาแล้วก็ขันไปทั้งรุ่นมันจะแน่นกว่าเพราะมันเป็นพลาสติกแต่พลาสติกแบบแข็งนะส่วนตัวนี้ตัวเดิมมันจะเป็นแบบ แบบเหล็กขึ้นรูปนะมันไม่ได้ขึ้นรูปหรอกมันเหล็กหล่ออ่ะมัน มันกระจอกอ่ะนะ อันเนี้ยเนี่ยแน่นเลยครับแป๊บเดียวเห็นไหม มันใช้ได้จริงๆนะแล้วก็แล้วก็เอาไปใส่กระจก ตรงนี้ก็รถบางรุ่นนะมันก็ใส่ไม่ได้ก็เอาหินเจียมาเจียให้มันบางลงนิดนึงแล้วก็ใส่ขากระจกได้ เนี่ยเราก็ได้แล้วร่มเราก็ได้ เราได้ร่มกลับมาแล้วก็ได้ได้ได้ทั้งตัวนี้ที่แข็งแรงแล้วก็ขาจับที่แข็งแรงนะเราเอาเราเอาชิ้นที่ว่ามันไม่แข็งแรงของทั้งสองออกไปแล้วก็ เอาตัวที่มันแข็งแรงมาประกอบกันเนี่ยมันได้พอดีเลย นะมันปรับได้นะ เนี่ยขึ้นลงซ้ายขวามันปรับได้หมด เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันปรับได้หมดนะ โอเคขันแน่นๆเนี่ยแค่นี้ อันนี้ก็เอาร่มมาใส่ โอเคกลางวัน อุ้ยใส่ผิดด้าน โอเค ร่มเนี่ยนะฮะมันจะเป็นโป่งเห็นไหมผมจะเอาหกเหลี่ยมหรือไขควงหรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะที่ใส่เข้าไปได้ก่อนขันนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้เอามา เนี่ยใส่ไปเห็นไหม นี่มันจะอยู่แบบนี้ ก็ใส่ไป นะโอ้ยกล้องสั่น เนี่ยฮะ ใส่แล้วมันจะรอดมาแล้วเราก็ล็อกตอนนี้มันเป็นประโยชน์มากโทรศัพท์จะไม่ร้อนกลางวันนะ เพราะว่าพวก GrabFood เอ้ยพวกผมเนี่ยวิ่ง Grab นะฮะผมวิ่ง Grab วิ่งเสริม เนี่ยเราก็ได้ทั้งร่ม เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาใส่ก่อนให้เครื่อง อ่ะนี่ นี่เลยโทรศัพท์ เครื่องตัวนี้มันง่ายครับเพราะว่ามันมีร่มใช่ไหมไอ้รุ่นอื่นเนี่ยมันต้องถอดขึ้นขันแล้วถอดขึ้นหรือไม่ก็ขัดออกหมดแต่ตัวนี้น่ะ มันง่ายมันง่ายที่ว่า เนี่ย ใส่ ใส่เข้าไป นะโอเค เนี่ยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ เนี่ยครับเอาตัวนี้ไปติดกับกระจกแล้วมันก็ได้ร่มอีก อันนี้ผม แนะนำนะครับ ผมลองมาหลายอันแล้วสรุปว่า อันแพงๆเนี่ยมันทนจริงแต่มันไม่มีร่มอาจจะมีร่มแต่ว่าเราต้องหาวิธีติดเอาเองฮะมันมันมันไม่มีตัวล็อกมาให้ข้างหลังแบบนี้นะฮะ เราต้องหาวิธีผูกกับกระจกบ้างเอาเอาเขาเรียกอะไรบาร์เดียวนะ บาร์เดียวเอามา renovate เอามาโน่นนี่นั่นนะเอามาดัดแปลงกว่าจะติดร่มได้ส่วนตัวนี้มันติดร่มได้เลยที่ผมชอบเพราะมันล็อกได้เลยแต่มันไม่ทนก็เลยเอาตัวทั้งสองตัวเนี่ยที่ทนตัวเนี่ยเอามาประกอบกันมันใช้ได้นะครับลองลองเพื่อนๆก็ลองเอาไป renovate ดูนะตามตามที่ผมบอก สองตัวเนี้ยซื้อมาไม่เกินสามร้อยบาท แต่มันทนทนเหมือนอันอันแพงๆอันละห้าหกร้อยเลย แต่มันไม่กันสั่นนะก็เสียว่ามันไม่กันสั่นผมเลยใช้โทรศัพท์ยี่ห้อถูกๆเอาไว้วิ่งงานนะ อันนี้วิ่งเสริมไม่ได้วิ่งประจำครับก็มีแค่นี้ครับที่ว่าผมแนะนำครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดประโยชน์ก็กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ก็น่าเป็นคลิปแรกในช่องนี้นะฮะคลิปก่อนๆช่องก่อนๆบินหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำมาหลายปี ไว้มีอะไรแนะนำเดี๋ยวผมจะมาแชร์เพิ่มเติมนะฮะครับขอบคุณครับ